สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปการจัดการเรียนการสอนนะคะ วันนี้เรายังคงเรียนอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเมล็ดข้าวสีทองนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักขั้นตอนในการทำนานะคะ แต่นาที่คุณครูนำมาก็คือนาการปลูกข้าวนาดำนะคะ การปลูกข้าวนาดำหมายถึงการปลูกข้าวนาในสวนสภาพในสภาพพื้นที่ลุ่มน้ำขัง โดยใช้ต้นกล้าข้าวทำการปักดำลงไปในดิน แปลงนา ซึ่งจะมีขั้นตอนของการปลูกข้าว แบ่งออกเป็นสองระยะคือ ระยะต้นกล้าและระยะปักดำ โดยในแต่ละระยะ จะสามารถนำเครื่องจักรกลเกษตรมาใช้ได้ดังนี้นะคะ ระยะต้นกล้าจะมีขั้นตอนนะคะ ก็คือ หนึ่ง ทดน้ำเข้าแปลง เครื่องสูบน้ำ เปิดหน้าดิน ไถหัวหมู ไถจานโรตารี่ ย่อยดินขลุบคลาด ทำเทือกแผ่นปรับระดับดิน เครื่องชักล่องน้ำ ระบายน้ำออกจากแปลงเครื่องสูบน้ำนะคะ แล้วก็หว่านเมล็ด เครื่อง แล้วก็ใช้เครื่องหว่านเมล็ด ฉีดพ่นเครื่องฉีดพ่นแบบสะพายหลัง พ่นทดน้ำเข้าแปลงเครื่องสูบน้ำ ถอนกล้าโดยใช้แรงงานคนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นระยะปักดำก็จะมีขั้นตอนเหมือนกับขั้นตอนแรกเลย ก็คือทดน้ำเข้าแปลงเครื่องสูบน้ำ ใช้เครื่องสูบน้ำ ทดน้ำเข้าแปลงนา เปิดหน้าดิน ไถหัวหมู ไถจานโรตารี่ ย่อยดิน ขลุบคลาด ปักดำ เครื่องปักดำแบบเดินตาม หรือเครื่องปักดำแบบนั่งขับนะคะ ระบายน้ำเข้าแปลงเครื่องสูบน้ำ ฉีดพ่นเครื่องพ่นแบบสะพายหลัง ระบายน้ำออกจากแปลงเครื่องสูบน้ำ เก็บเกี่ยวเครื่องเก็บเกี่ยวนวด เครื่องเก็บเกี่ยววางไรเคียวนะคะ แต่ในภาพจะเป็นเครื่องเก็บเกี่ยวนวดนะคะ ต่อไปนวดข้าว เครื่องนวดข้าวแบบใช้แรงงานคน หรือเครื่องนวดข้าวแบบใช้เครื่องยนต์นะคะ แต่ในภาพจะเป็น เป็นการนวดข้าวโดยใช้แรงงานคน ลดความชื้นข้าวเปลือกนะคะ รถเกี่ยว รถตักข้าว เครื่องอบลดความชื้น เก็บรักษาไซโลฉางข้าว ขนส่งรถอีแต๊ก รถอีแตน รถยนต์ สี่ถึงสิบ ล้อนะคะ แต่ในภาพมันจะเป็นรถ รถอีแตน ต่อไปกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆระบายสีภาพนะคะ ชาวนา ถือเคียวนะคะกำลังจะเกี่ยวข้าวให้สวยงาม ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนการอ่าน พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาทบทวนการอ่านบทที่สามนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ บออกทอบท ทออีทีไม่เอกที่ บทที่สาม สรอสระ ออูอู สระอู บทที่สาม สระอู งออูงู ออานออานไม่เอกอ่าน วออาวาไม่เอกว่า อ่านว่า งอองอ ออูอู งออูงู งู อ่านว่า งออูงู คำที่หนึ่งนะคะ ใต้รูปภาพ งออูงู ปออูปู ชออูชู ดออูดู รออูรู หออูหู อ่านเป็นคำ งออูงู ปออูปู ชู ดู รู หู ต่อไปนะคะ กิจกรรมการเขียนนะคะ วันนี้นะคะ เด็กๆจะเขียน อ่านและเขียนคำตามแบบสระไอนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาอ่านไปพร้อมกับคุณครูก่อนที่จะเขียนนะคะ คำที่หนึ่ง กอไอไก ขอไอไข คอไอไค งอไอไง จอไอใจ ฉอไอไฉ ชอไอชัย ซอไอไซ ดอไอได ตอไอไต นอไอใน ปอไอไป ผอไอไผ ฝอไอไฝ ฟอไอไฟ รอไอไร แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ